ตัวอุปกรณ์นะคะของเราก็จะใช้ ตัวพานค่ะ ขนาดพานอยู่ประมาณ 11 12 นะคะ ขนาดพาน 12 เซน สีทองนะคะ แล้วก็จะมีตัวเกสรบัว เกสรดอกบัวขนาด 3.5 เซนนะคะ จะมีตัวไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ตัวริบบิ้น เราจะใช้เป็นตัวริบบิ้นเงานะคะ ตัวนี้ จะเป็นขนาดที่ 30 มิลนะคะ ริบบิ้นฟอยล์นะคะ 30 มิล แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวแม็กค่ะ แล้วก็ลูกแม็ก กรรไกร เทปใส แล้วก็ปืนกาวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวโฟมค่ะ ตัวโฟมเราจะเอา ใส่ไปในฐาน แบบนี้ นะคะ เราจะเริ่มทำจากตัวดอกก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นตัวกลีบพัดแบบนี้นะคะ ติดเป็นตัวกลีบนะ วิธีการพับจับริบบิ้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วด้านล่างค่ะ ดันขึ้นมาแบบนี้ 1 ชั้น 2 นะคะ 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ เราก็เย็บไว้นะคะ 1 ดอกเราจะใช้ประมาณ 9-10 กลีบนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เวลาติดเราก็ยิงกาวลงไปที่ตัวกลีบแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปติดใส่ด้านข้างของตัวเกสรนะคะ กลีบต่อไปเราก็ติดไล่กันเข้ามาเลย ติดเรียงเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือกดไว้ 3 ก็จะใช้ประมาณ 5 กลีบนะคะ 5 กลีบแล้วก็จะติดรอบดอกพอดีเลย ก็จะเป็นชั้นแรกนะคะ ที่ 4 แล้วก็กลีบสุดท้ายกลีบที่ 5 นะคะ ชึบ นี่เราก็จะได้เป็น 1 ชั้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะติดชั้นที่ 2 ชั้นที่ 2 นี้เราตัวกลีบเราจะติดสับวางนะคะ ติดสับวางใส่ช่องตรงนี้ 2แล้วก็3อีก2กลีบนะคะ 4แล้วก็5ได้ตัวดอกแล้วทีนี้เราก็จะมาเสียบตัวไม้นะคะ เข้าไปตรงเกสร หยอดกาวลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดตัวไม้เข้าไปได้เลย ชึบ ได้แบบนี้ รอให้กาวแห้งค่ะ ทำให้ครบทั้ง8ดอกเลยนะคะตัวดอกครบทั้งหมดแล้วนะคะ
เมื่อเราได้
เดี๋ยวเราก็จะมาปักใส่กับตัวฐานพานของเรานะคะ เราก็จะทำชั้นแรก ทั้งหมด 5 ดอกนะคะ 5 ดอก ปักเฉลียงเข้าด้านข้างนะคะ ปักเฉียงๆเข้าด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้อยู่ระดับประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็สอดเข้าไปรอบเลยค่ะ ถ้าไม้เขายาวเกินไปเราก็ตัดออกนะคะ แบบพอดีพอดีกัน ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อีก3ดอกข้างบนเราก็ปักลงไปได้เลย ปักใส่ด้านบนลงไปแบบนี้ได้เลย ชึบ มองด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปทำตัวดอกตูมด้านบนนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพับตัวดอกตูมกันค่ะ ตัวดอกตูมของเรานะคะ เราจะไม่ได้อยากได้ใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปูจะแบ่งริบบิ้นออกให้เหลือขนาดประมาณ 17-18 มิลนะคะ อันนี้เราแบ่งออกนะ หรือว่าจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์3ทำได้เลยนะคะ 18 มิล เราจะใช้ทั้งหมด4เส้นค่ะ อันนี้ปูตัดความยาวที่30นิ้วนะคะ จับหัวจับท้ายค่ะ แล้วก็พับทบครึ่ง พับทบครึ่งไปเลยแบบนี้ ทีนี้เราก็จะขึ้นฐาน8เหมือนเราขึ้นเหรียญโปรยทานธรรมดาเลยนะคะ เอาเส้นที่2ครอบเส้นที่1ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่3นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดเข้าไปด้านข้างตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านข้างตรงนี้ แล้วเราก็เอาเส้นตรงนี้ดึงขึ้นไป เราก็จะขัดฐาน4ก่อนนะคะ นี่ ขัดเป็นฐาน4แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะทำเป็นฐาน8โดยการพับไขว้ขึ้นค่ะ จับเส้นด้านล่างไขว้ขึ้นไป เส้นที่1 เส้นที่2นะคะ แล้วก็เส้นที่3แล้วก็เส้นสุดท้าย ริบบิ้นเขางอนะคะ ก็จะดูขยุกขยุยนิดนึง เส้นสุดท้ายเราก็สอดเก็บงานลงไปแบบนี้ค่ะ เขาจะยับง่ายนิดนึงนะคะ ริบบิ้นตัวนี้นะ พอเราได้ฐาน8แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจับขึ้นมา4เส้นนะคะ 1เส้น 2เส้น จับวางทับไปนะคะ แล้วก็ 3 ก็เส้นที่4 จับขึ้นมา4เส้นแบบนี้นะคะ ทีนี้วางเส้นแรกลงค่ะ แล้วก็จับเส้นที่5ขึ้นไปวางทับ ทำแบบเดิมค่ะ วางเส้นด้านในลง แล้วก็จับเส้นด้านล่างขึ้นไปวางทับ เป็นฐานลูกส้มธรรมดาเลยนะคะ วางลง แล้วก็จับ ขึ้นแบบนี้ วางลงค่ะ แล้วก็เส้นสุดท้าย วางทับขึ้นแบบนี้ แล้วก็วางลง ไม่มีเส้นให้จับขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สอดใส่ช่องที่1เลยนะคะ เส้นแรก นี่นะคะ สอดให้เขามาทะลุตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นฐานลูกส้มธรรมดาเลยนะคะ เส้นที่1แล้วก็เส้นที่2สอดตรงนี้ให้เขาไปโผล่ช่องนี้ค่ะ ช่องที่2แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ สอดรูเดิมค่ะ แต่ว่าให้ไปโผล่ช่องนี้ ชึบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ ตะล่อมตะล่อมเขานิดนึง เสร็จแล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็ดึงดึงนิดนึงค่ะ ชึบ ได้แบบนี้แล้วทีนี้เราจะจับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับมา1เส้นแบบนี้ แล้วทีนี้เราจะวางถอยหลัง คืนไป2เส้น เส้นที่1เส้นที่2แล้วเราก็จะวางลงไปเลย แบบนี้นะคะ ชึบ แบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาวางช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปของเขาก็คือ ช่องนี้ ก็ครอบกันลงมาแบบนี้ นี่นะคะ เส้นต่อไป วางลงมาแบบนี้ เส้นต่อไปค่ะ ไม่มีเส้นตรงนี้แล้วเราก็สอดนะคะ สอดใส่ช่องแรกเลย เส้นต่อไปสอดช่องเดิมค่ะ แต่ว่าให้มาโผล่ช่องนี้ ให้มาโผล่ช่องนี้ ชึบ อันนี้ปูยังไม่ได้ดึงแน่นนะคะ สอดลงมาช่องเดิมค่ะ ให้มาโผล่ ช่องถัดไปตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึง เส้นต่อไปค่ะ สอดใส่ช่องเดิมตรงนี้ แต่ให้มาโผล่ตรงนี้นะคะ ก็คือไล่เส้นไปเลยทีละเส้นทีละเส้นนะคะ เส้นต่อไปค่ะ นี่ก็สอดไปเลย เรียบร้อย ครบทุกเส้นแล้วนะคะ นี่ก็ค่อยๆจับ ค่อยๆจับ ดึงไล่เส้นไปเลย ถ้าใครงงนะคะ เราขึ้นฐานลูกส้ม แล้วพอเราขึ้นฐานลูกส้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่ง เราข้ามไปทั้งหมด 6 เส้น ข้ามไป6เส้นนะคะ แล้วเราก็วางริบบิ้น แล้วทีนี้ก็ไล่สอดเลย เขาก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ได้ดึงตึงมากนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับดึงแล้วใช่ไหมคะ เราดึงแล้วเราก็สอดเก็บงาน ตามเส้นของเขาเองเลยค่ะ สอดเก็บงานไปได้เลย ชึบ เรียบร้อยค่ะ <coughs> เสร็จแล้วก็ตัดริบบิ้นออกได้เลย ถ้าใครดูไม่ทันกดย้อนดูได้นะคะ แล้วก็ปรับความเร็ววิดีโอให้ช้าลงนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้เราได้ตัวดอกตูมแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาตัว กลีบตรงที่เราทำตัวดอกบานนะคะ เอามาสัก4กลีบ เอามาติดรองฐานด้านล่างนะคะ เราก็จะยิงกาวลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ติด กลีบต่อไป อันนี้เราก็จะติดฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ใครอยากได้ความหนาก็ติดเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าปูเอาแค่4กลีบพอละ อันที่3เป็นแบบนี้ อันสุดท้ายนะคะ แล้วก็แปะลงไปได้เลย เรารอให้กาวแห้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวไม้ เสียบลูกชิ้นของเรา สอดเข้าไปด้านบนตรงนี้เลยค่ะ ให้เขาทะลุลงมาด้านล่าง แบบนี้ ใครมีไอ้ดอกด้านบนนะคะ ใช้ไม้ยาวนิดนึงนะคะ อันนี้ปูหาไม้ยาวไม่ได้เนาะ ปูก็จะ พันเข้าไว้นิดนึง ต่อไม้นิดนึงนะคะ ปูก็จะต่อไม้เขานิดนึงนะคะ เอาก้านสวยๆกว่านี้มาทำได้นะคะ แต่ว่าปูขออนุญาตหยอดกาวตรงนี้ก่อนเพื่อความแน่น เขาจะได้ไม่หลุดนะคะ เอาสีทาเลย เพราะว่าตัวยอดเราอาจจะเห็นตัวก้านเขานิดนึงนะคะ เราก็เลยต้องจะเก็บงานนิดนึง สามารถทำทุกอันได้เลยนะคะ ตัวไม้เนาะ ตัวที่เราเสียบดอกไปเมื่อสักครู่นี้ เอาสีเขียวทาก้านได้เลย เวลามองมางานก็จะไม่เห็นตัวก้านสีขาว นี่ก็จะประมาณนี้ นะคะ เอาตัวดอกของเรานะคะ ดอกสุดท้ายเสียบไปตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ช่องตรงกลางด้านบนเลย อันนี้มุมกล้องอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเราเท่าไหร่นะคะ เราก็จะให้ดูด้านข้าง ชึบ สักประมาณนี้ นะคะ อันนี้เราก็ประยุกต์ดัดแปลงได้นะคะ เอาตามวัสดุที่เราพอที่จะหาได้นะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นตัวใบ เราก็จะแซมไปนะคะ ตามช่องเนาะ ใครมีใบบัวหาใบบัวได้ก็ใส่ใบบัวได้เลยนะ ตัวนี้ปูจะใช้เสริม ก็จะตัด ให้เขาเหลือก้านด้วยนะคะ เราจะเอาไปเสียบ ประยุกต์ดัดแปลงเอาตามความเหมาะสมนะคะ เอาตามวัสดุที่เราพอที่จะหาได้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ลองจัดดูก่อนนะคะ จัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ค่อยมาหยอดกาวทีหลังนะคะ ลองเสียบดูก่อน จะประมาณนี้ ไม่มีถูกผิดนะคะ เอาตามใจสั่งมาได้เลยนะคะ อันนี้ ตกแต่งได้ตามชอบเลย ส่วนตัวใบปูก็จะสอดๆลงไปด้านล่างตรงนี้ เพราะว่าปูเหลือช่องโฟมไว้อยู่เนาะ ปูไม่ได้ตัดให้เขาเต็มพานนะคะ ใส่ตรงกลางก็ได้ ช่องไหนว่างๆก็เสียบลงไป เสียบลงไปจัดตำแหน่งให้โอเคก่อน จากนั้นเราค่อยมาไล่ ติดกาวทีละอันนะคะ ก็จะ สอดๆเก็บๆลงไป ตัวใบ เพิ่ม นิดหน่อย เพื่อที่จะได้ไม่ให้กลืนกันเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไม่ออกเนาะ มันกลืนกันไปมันก็จะไม่สวยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็จะเอาทองล้วนเงินล้วนเลยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่มีผิดถูก ไม่ว่ากันเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ปูจะประมาณนี้ เดี๋ยวปูจะถ่ายรูปเต็มๆให้ดูทั้งสีเงินแล้วก็สีทองอีกทีหนึ่งนะคะ เราได้โอเค เราได้ระยะที่เราโอเคถูกใจแล้วเราก็หยอดกาวนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูงานเต็มกันค่ะ